Baby, remember when I told you from the day I met you, loving.
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel กันอีกแล้วนะคะ เย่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 สำหรับวันนี้นะคะ มาเสิร์ฟ Makeup tutorial อีกแล้วจ้า วันนี้ก็จะแบบมาแต่งหน้าลุคนี้เลยนะคะ ก็จะมีความแบบดูหวานๆนิดนึงเนาะ แต่ว่าดูไม่หวานเลี่ยนนะจ๊ะ ใครชอบโทนประมาณนี้ก็เตรียมแต่งตามกันได้เลยค่ะนำไปปรับใช้กับเครื่องสำอางของเพื่อนๆได้เลยนะจ๊ะ ซึ่งลุคนี้ก็คือจะเป็นลุคที่ลูกหมีชอบแต่งแต่งอยู่บ่อยๆ แล้วรู้สึกว่าเออเราแต่งโทนประมาณนี้ก็รู้สึกว่าแต่งแล้วรอดนะคะ เป็นโทนที่เรามั่นใจอะไรประมาณนี้นะ คิดว่าเพื่อนสาวน่าจะชอบโทนประมาณนี้เหมือนกันไหมนะ ก็จะดูมีความแบบผิวสวยๆนะคะ ก็มาเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแต่งหน้าลุคนี้กันเลยจ้ะ เหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูลุคนี้กันค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของลูกหมีเป็นครั้งแรก แล้วยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ ส่วนใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย เผื่อครั้งหน้าลูกหมีลงคลิปวิดีโออะไรจะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็ไปรับชมลุคนี้กันเลยจ้า let's go ปึ้งตัดกลับมาที่หน้าสดกันอีกแล้วนะคะ มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะ <coughs> ขอดมกาแฟก่อนเลยหนึ่ง Energy ต้องมานะคะ ขอ boost นิดนึง เพราะว่าวันนี้ตื่นเช้ามากๆค่ะ ช่วงนี้ที่บ้านลูกหมีฝนตกทุกวันนะคะ คือปกติลูกหมีจะถ่ายงานช่วงบ่ายใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือต้องขยับมาถ่ายช่วงเช้านะคะ ก็ต้องแบบตื่นเช้าขึ้นมาอีกจิสนึง อันนี้ก็คือฟ้าฝนเริ่มครึ้มอีกแล้วนะคะ มาเดี๋ยวต้องเริ่มแล้วนะจ๊ะ อันนี้ลูกหมีก็ได้ลงสกินแคร์แล้วก็ครีมกันแดดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ก่อนแต่งหน้าก็อย่าลืมแบบว่าทาพวกกันแดดมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวใดๆกันด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่งานผิวกันเลยนะจ๊ะ วันนี้ลุคที่เราบอกตอนต้นคลิปใช่ไหมคะลุคเนี้ยกันตายเอาอยู่นะจ๊ะ ก็วันนี้ขอเลือกเป็นคุชชั่นละกันนะคะ ก็จะเลือกเป็นคุชชั่นที่ช่วงนี้ลูกหมีหยิบใช้น้องบ่อยๆละกันเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะของ Skintific นะคะ ตัวนี้คือ Perfect Stay Velvet Matte Cushion อันเนี้ยก็จะเป็นคุชชั่นรุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Skintific เขาใช่ไหมคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาจะมีรุ่นที่เป็นสี Rose Gold เนาะ ก็จะเป็นรุ่นเก่านะจ๊ะ อันนี้เขาออกเป็นรุ่นใหม่มานะคะ ซึ่งรุ่นเก่าก็คือจึ้งอยู่แล้ว ใครที่ติดตามกันก็จะรู้ว่าลูกหมีชอบคุชชั่นของ Skintific เขาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าผิวเนียนกริบปกปิดจึ้งแล้วก็ยังสบายผิวอยู่นะคะ แต่ว่าสำหรับรุ่นใหม่นี้ทางแบรนด์เขาบอกว่าเขาออกมาให้ปกปิดได้ดีกว่าเดิมนะจ๊ะ ก็คืองงอยู่นะ เพราะรุ่นเก่าก็คือลูกหมีว่าปกปิดได้โอเคแล้วนะคะ แบบจึ้งแล้ว อันนี้คือจะขั้นกว่าอีกเหรอ ขั้นกว่าอีกจริงๆค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาใช้ให้ทุกคนดูกันด้วยนะคะ ซึ่งให้ดูตัวตลับกันก่อน ตลับของเขาก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับรุ่นเก่าเลยค่ะทุกคน แต่ว่าแค่เปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็ด้านในก็คือตัวพงตัวพัฟเอยได้ เดี๋ยวมาเริ่มใช้กันเลยนะคะ ซึ่งอย่างรุ่นนี้ลูกหมีใช้เป็นสี ศูนย์สอง เอ็น นะคะ ก็จะเป็น Neutral Ivory ค่ะ ก็คือจะเป็นสีที่แบบผิวกลางๆนะคะ ซึ่งจะบอกว่ารุ่นนี้ลูกหมีว่าเขาทำสีออกมาได้มีความแบบว่าที่ไม่ติดเหลืองเท่ากับรุ่นเก่านะคะ อย่างรุ่นเก่าหลายคนจะมีปัญหาเรื่องสีใช่ไหมบอกว่ามันติดเหลืองจนเกินไปใช่ไหมคะ แต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยลูกหมีว่าสีเขาทำออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็แบบว่าผิวคนไทยอย่างเราคือยังใช้ได้ ใครที่ผิวกลางๆ ผิวแบบโทน neutral หรือว่าไปทางขาวอมชมพูลูกหมีว่าก็ยังจะใช้ได้นะ เดี๋ยวลูกหมีสวอชสีให้ดูข้างแก้มกันก่อนนะคะ จริงๆรุ่นนี้เขาออกมาด้วยกัน สิบ เฉดสีแบบฉ่ำๆเลยนะ เพื่อนๆก็สามารถไปเลือกสีที่แบบว่าตรงกับผิวได้เลยนะคะ ปึ้ง นี่นะคะ ทาได้เลย ตัวนี้เขาบอกว่าเนื้อเขาจะมีความเป็น finish matte กำมะหยี่นะคะ ซึ่งก็จะมีสารสกัดหลักๆนะคะ มาจาก niacinamide ค่ะ ช่วยในการควบคุมความมันบนใบหน้า copper tripeptide นะคะ จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยแลดูเรียบเนียน แล้วก็ astaxanthin ค่ะ ช่วยให้ปกป้องผิวของเรานะคะ ไม่ให้ดูแก่กว่าวัยจากการโดนพวกแสงแดด แล้วก็มีเป็น tocopherol นะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ จะช่วยให้ cushion เนี่ยไม่เกิดการเปลี่ยนสีแล้วก็ drop ในระหว่างวันด้วยค่ะลง cushion ไปเรียบร้อยแล้วข้างนึงนะคะ ข้างนี้ยังไม่ได้ลง ซึ่งลูกหมีจะบอกว่ารุ่นนี้คือเขาให้การปกปิดจึ้งกว่ารุ่นเก่าจริงๆนะคะ แต่ว่ายังคงสบายผิวอยู่นะคะอ่ะให้ดูการปกปิด ซึ่งจริงๆลูกหมีว่าอันนี้ลูกหมีทาไปแค่ layer เดียวใช่ไหมคะ จะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการการปกปิดเพิ่มมากขึ้นก็บิวต่อได้นะคะ คือนางไม่เป็นคราบนะ แต่ว่าส่วนตัวลูกหมีว่าจริงๆอะแค่ layer เดียวอะสำหรับ cushion ตัวนี้ลูกหมีว่าเขาปกปิดได้แบบจึ้งมากๆแล้วนะจ๊ะอ่ะใต้ตาตื่นขึ้นมาเลยตัวนี้คือไม่ต้องการคอนซีลเลอร์นะจ๊ะให้การปกปิดที่แบบ medium ถึง full coverage ลูกหมีว่ารอดนะคะ รอยดำรอยแดงใครที่ชอบการปกปิดแบบจึ้งๆนะ อันเนี้ยลูกหมีว่าได้เลย อ่ะ เดี๋ยวลงข้างนี้กันต่อค่ะ ให้ดูใกล้ๆ อืม อืม โอ้ my god แต่ถ้าเกิดใครที่แบบอยากได้ความแบบว่าบางเบากว่านี้นะคะ แนะนำให้ tap cushion แล้วก็เอามา warm ตรงฝาตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆ tap ไปที่ผิวนะคะ เขาก็จะเหมือนแบบลดการปกปิดไปนิดนึงนะคะ ยังจะให้แบบว่า finish งานผิวที่ดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการการปกปิดเพิ่มเราก็ค่อยๆบิวเพิ่มทีละ layer ก็ได้นะคะ ทาดาให้ดู finish งานผิวหลังจากลง cushion ทั้งสองข้างนะคะทุกคน รูขุมขนคือหายไปแล้วนะคะ หน้านี่ เอ ไอ หรือเปล่า ใส่ฟิลเตอร์หน้านวลไหม เพราะว่ามันนวลเนียนกลืนไปกับผิวจริงๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าให้ finish งานผิว matte ใช่ไหมคะ แต่ว่าลูกหมีว่ามันก็เป็นผิว matte ที่จริงใจนะ คือแบบไม่ได้ดู matte แป้งหรือว่า matte หลอกตาดูหนาดูเตอะใช่ไหมคะ แล้วก็ผิวมันก็ยังคงแบบเป็น matte ที่ยังเห็นงานผิวจริงๆของเราอยู่นะ ซึ่งอย่างลูกหมีเองอะเราเป็นคนผิวผสมใช่ไหมคะ ถ้าเกิดวันไหนที่ลูกหมีแบบเซตแป้งช่วง T-zone คู่ด้วยเช่นแป้งฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ต้อง touch up ในระหว่างวันเลยจ้ะบอกเลยว่าติดทนดี มากๆนะคะ ก็คือเช้ามาหน้าแบบเป็นยังไงเย็นกลับมาหน้าก็คือแบบไม่หยาไม่หยือเลย ถ้าจับไปแล้วเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันแบบไม่หยาไม่หยือจริงๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าแบบผิวมันมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีการซับหน้ามันในระหว่างวันแล้วก็ touch up เติมได้นะจ๊ะน้องไม่เป็นคราบเหมือนกันจ้ะซึ่งบอกเลยว่าส่วนตัวลูกหมีก็คือใช้มาแล้วก็ไม่อุดตันกับผิวด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสูตร non comedogenic เหมือนเดิมนะจ๊ะผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็เป็นสูตรกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะจ๊ะเรียกได้ว่าเป็นคุชชั่นงานผิว matte อีกหนึ่งอันที่เราว่าเออมันเลิศนะเป็น matte ที่จริงใจนะคะ ใครที่รู้สึกว่าใช้ Skintific รุ่นตลับสี rose gold รุ่นเก่าแล้วรู้สึกว่าปกปิดยังไม่จึ้งยังไม่สาแก่ใจ ขยับมาตลับสีฟ้าค่ะ รับรองว่าเพื่อนสาวจะถูกใจนะจ๊ะ ใครชอบงานผิว matte ที่จริงใจ matte แนบผิวแบบนี้ก็ไปลองดูกันได้ลูกหมีว่า เลิศอยู่ทำถึงอยู่จ้ะต่อมามาเขียนคิ้วกันนะคะ ซึ่งงานผิววันนี้ลูกหมีโอเคแล้ว วันนี้เราจะไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์กันนะคะ เพราะว่าผิวก็คือปกปิดขั้นสุดไปแล้วนะจ๊ะ งานคิ้ววันนี้ลูกหมีขอเปลี่ยนเป็นแบบใช้แบบที่เขียนคิ้วแบบเนื้อเจลละกันเนาะ เปลี่ยน mood เปลี่ยน feel กันบ้างนะจ๊ะ เพราะว่าจะเหมือนเดิมทุกคลิปกลัวทุกคนจะเบื่อกันนะจ๊ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นของ Benefit นะคะ Pomade อ่านถูกไหมอ่ะสอบตกอีกแล้วนะจ๊ะเรื่องการอ่าน อันนี้ใช้สีเบอร์ศูนย์สามนะคะ Warm Light Brown ค่ะ ใช้กับแปรงของเขาเลย อันนี้ก็คือเป็นเนื้อเจลแบบนี้นะคะ เวลาใช้ก็จิ้มจิ้มเสร็จแล้วก็อาจจะแบบว่าเอามา warm หลังมือนิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเขียนไปตามโครงคิ้วของเราได้เลย การใช้พวกดินสอเขียนคิ้วที่เป็นเนื้อเจลมันก็จะแบบช่วยเรื่องของการติดทนได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเนาะ อืมค่อยๆวาดไปเลยนะคะ ตัวนี้เนื้อเจลเขาแบบลื่นนะ แล้วก็เกลี่ยง่าย แล้วก็น้องไม่เป็นก้อนไม่เป็นคราบด้วยค่ะอ๋อ เมื่อกี้ลูกหมีลืมบอกไปสำหรับคุชชั่นคือเพื่อนๆสามารถเลือกสีที่พอดีผิวของเพื่อนๆได้เลยนะ เพราะว่าในระหว่างวันน่ะคือน้องจะแบบว่าค่อยๆเซ็ตตัวแล้วก็กลืนไปกับสีผิวของเรานะคะ ตอนทาตอนแรกหน้ามันอาจจะดูมีความผ่องนิดนึงใช่ไหม คือนางไม่ drop นะ แต่ว่านางอาจจะแบบมีความเซ็ตกลืนไปกับผิวของเราไปในระหว่างวันนิดนึง ก็คือเลือกสีที่พอดีผิวได้เลย ตรงหัวคิ้วไม่ต้องไปเน้นอะไรมากค่ะปัดให้เขามีความฟุ้งๆ หัวคิ้วจะได้แบบไม่หนาจนเกินไป งานคิ้วมาแล้วนะจ๊ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาปัดมาสคาร่าคิ้วเพิ่มความติดทนกันอีกนิดนะคะ วันนี้ใช้เป็นของเมลินดานะคะ ตัวนี้ Skinny Brow Mascara ค่ะ สีเบอร์ศูนย์หนึ่ง Ash Brow อันนี้ก็เป็นมาสคาร่าที่แบบราคาน่ารักนะคะ แล้วก็ติดทนดีเลยนะ หัวแปรงอาจจะมีความเล็กนิดนึงนะคะ ใครชอบแบบหัวแปรงเล็กๆก็อาจจะแบบชอบนะ เพราะหัวแปรงเขาจิ๋วมากๆนะคะอันนี้คือเดี๋ยวลูกหมีจะเช็ดตัวมาสคาร่าออกนิดนึงก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาปัดไปแล้วมันจะเป็นก้อนเนาะ ทิชชู่ค่อยๆซับออกก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆปัดไปที่คิ้วของเรา สีคิ้วก็จะดูมีความละมุนมากขึ้นนะคะ ตรงหัวคิ้วก็แบบปัดแบบนิดเดียวก็พอค่ะ ตวัดตวัดขึ้น ให้ขนคิ้วมันดูมีความตั้งๆค่ะ หน้ามันก็จะดูแบบมีมิติมากขึ้นเนาะ ต่อมาเดี๋ยวเรามา contour bronzer กรอบหน้ากันสักนิดนะจ๊ะ ซึ่งแบบ safe zone ของลูกหมีเลยที่เราแบบใช้บ่อยๆ รู้สึกมั่นใจไม่ผิดหวังนะคะ ถ้าเป็นฝั่ง contour ลูกหมีจะชอบเป็นของ Fenty Beauty นะคะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์ ศูนย์เก้า นะคะ สี Amber เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นฝั่งของ bronzer นะคะ ลูกหมีจะชอบใช้ของ Chanel อันนี้เลย Le Base นะคะ Healthy Glow Bronzing Cream นะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้เราเอาเป็นฝั่ง contour ละกันเนาะ อ่ะ อันนี้ค่ะ สีเขาจะเป็น contour ที่ถูกต้องคือไม่เข้มจนเกินไป ไม่อ่อนจนเกินไปจ้ะ ทาไปที่หน้าได้เลยปึ๊บปึ๊บ อันนี้คือเป็นเนื้อครีมที่แบบเกลี่ยง่ายมากๆนะ แล้วก็ลูกหมีจะใช้เป็นแปรงของลูกหมีเหมือนเดิมนะจ๊ะในการเกลี่ยนะคะ ซึ่งฝั่งนี้ที่ลูกหมีเคยบอกไปคลิปก่อนหน้านี้ว่าน้องสามารถใช้กับตัวรองพื้นได้ใช่ไหมคะ สามารถใช้กับพวก bronzer หรือว่าพวกแบบว่า contour เนื้อครีมได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ปัดไปได้เลย นางก็คือเกลี่ยง่าย แล้วก็แบบไม่บาดผิวนะคะ ค่อยๆ blend แบบนี้เลย ตัว contour ก็คือนวลเนียนไปกับผิวแล้วนะคะ ถ้าทุกคนได้ลองแปรงอันนี้คือจะลืมการแบบว่าใช้ฟองน้ำหรือใช้แบบมือหรือใช้อะไรอย่างนี้ไปเลยแน่นอน ขายของละหนึ่ง <laughs> แล้วตรงแปรงอ่ะลูกหมีทำมาเป็นแบบปลายตัดให้มันเข้ากับกรอบหน้าเราด้วยเวลาเรา blend อย่างเงี้ยมันก็จะแบบ ไปตามรูปหน้าของเราเลยค่ะ เป็น feel แบบว่าใช้ง่าย มือใหม่อะไรเงี้ยใช้ได้แน่นอนค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้หัวแปรงที่เป็นแปรงกับ contour จมูกนะคะ จิ้มไปที่ contour แบบนี้ แล้วก็ปัดไปแบบนี้ค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ที่เหลือเราก็จะใช้แบบที่มันติดกับแปรงนะคะ ค่อยๆเกลี่ยเลย ต่อมามาแต่งตากันนะคะ ซึ่งตาของลูกหมีวันนี้เราจะเลือกเป็นโทนสีที่เราใช้บ่อยๆละกันเนาะ วันนี้ลูกหมีเลือกเป็น palette ของ ทรี ซี อี มานะคะ อันนี้จะเป็น ทรี ซี อี New Take Eyeshadow Palette ค่ะ สี Motion Flame นะคะ จริงๆ ลูกหมีเคยใช้แต่งหน้าให้ทุกคนดูกันแล้วแหละนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้ก็นำมาใช้ทุกคนดูกันอีกรอบนึงนะคะ จะเป็น palette ที่ลูกหมีแนะนำเหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครที่เป็นมือใหม่แล้วชอบโทนสีคล้ายๆกันแบบนี้นะคะ คือตลับเนี้ยก็จะได้เป็นโทนที่มีความเป็นโทนชมพู แต่จะเป็นชมพูที่ดูตุ่นดูแบบไม่หวานเลี่ยนจนเกินไป แล้วก็จะมีเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า palette เนี้ยคือเป็นโทนสีที่แบบมีความตุ่นๆที่เราชอบมันถูกใจเรามากๆนะจ๊ะ ใครชอบโทนเนี้ยเหมือนกันแนะนำ palette นี้เหมือนกันค่ะ มีทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ glitter ให้ครบๆนะจ๊ะ วันนี้ลูกหมีจะเลือกเป็นโทนสีชมพูแล้วกันเนาะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้มันเป็นโทนแบบน้ำตาลน้ำตาลไปแล้วนะคะ ทุกคนจะได้แบบว่าเออมีหลายๆลุคหลายๆโทนไว้แบบประกอบ reference ในการแต่งหน้าของเพื่อนในแต่ละวันกันนั่นเองจ้ะ โอเค อันดับแรกลูกหมีจะใช้เป็นสีชมพูอ่อนอันนี้นะคะ ที่เป็นเนื้อ matte สีนี้ทาทั่วเปลือกตากันเลย palette นี้คือสีชัดแล้วก็ติดทนดีค่ะ แล้วก็ไม่ค่อย fall out ด้วยนะจ๊ะ เลือกเป็นแปรงแบบว่าพุ่มๆนิดนึงค่ะ จะได้ทาไปทั่วเปลือกตาได้แบบเต็มๆกระบอกตาเรา เขาจะเป็นโทนชมพูแบบน่ารักน่ารักนะคะ เป็นโทนชมพูสดใส แต่ว่าไม่ได้ดูโดดไปกับสีผิวมากจนเกินไปนะคะ ลุคนี้คือแต่งใน everyday look ของเพื่อนๆ ได้ลิ้นเป็นไรก่อน <laughs> everyday look ของเพื่อนๆได้เลย ถ้าเกิดใครชอบโทนประมาณนี้นะ นี่ค่ะ สีนวลละมุนมาก เสร็จแล้วใช้สีเดิมนะคะ กับหัวแปรงแบบพู่ๆแบบนี้ ทาไปที่บริเวณตาล่างด้วยค่ะ เป็นการเชื่อมกันนะคะ ทาจนมาถึงหัวตาเลย ทาให้ฟุ้งๆได้เลยค่ะ ช่วงนี้ลูกหมีติดซีรีส์อีกแล้ว ชื่อเรื่อง No Gain No Love No Love No Gain No Gain No Love ใช่ถูก คือแบบสนุกมากทุกคนเป็นซีรีส์เกาหลีนะคะ แล้วช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ คือซีรีส์ที่ลูกหมีชอบหรือว่าหนังที่ชอบดูอยู่คนละแอปพลิเคชันหมดเลยจ้ะ แล้วคือฉันต้องจ่ายรายเดือนทุกๆแอป มันก็ไม่ไหวปะ แต่แบบเออ มันก็ดันอยู่คนละแอปอะเนาะ อยากดูก็ต้องยังไงคะ ต้องจ่ายจ้า เป็นเศร้าอยู่นะ แล้วก็ช่วงนี้คือหลายเรื่องที่ชอบดูอะ แต่ทำไมมันไม่ยอมอยู่ในแอปเดียวกัน แพลตฟอร์มเดียวกันเนาะ เป็นเศร้า เห็นบ่นอย่างเงี้ย แต่ก็สู้อยู่ นี่ค่ะ โอ้ย ตาหวาน ละมุนนัวสุดๆ ต่อมานะคะ เลือกหัวแปรงแบนๆ กับสีที่เข้มขึ้นมาอันนี้นะคะ ทาไปช่วงชิดโคนขนตาของเราค่ะ แล้วก็ค่อยๆแถบไล่ขึ้นไปช่วงกึ่งกลางตานะคะ เป็นการเหมือนไล่สีเขานิดนึงค่ะ จะบอกว่าอย่างการแต่งหน้าค่ะ ทุกคนหลายคนอาจจะแต่งไปแล้วรู้สึกว่าเออทำไมเราแต่งหน้าไม่สวยแต่งมาตั้งหลายครั้งก็ไม่สวยจริงๆ ไม่ใช่เพราะเราแต่งหน้าไม่สวยนะจ๊ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเออเราอาจจะเลือกโทนสีที่ไม่เหมาะกับเราหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แนะนำว่าให้ลองไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเดี๋ยวมันจะเจอโทนที่ใช่สีที่ใช่แล้วก็จุดที่ใช่สำหรับเรานะคะ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถแค่อย่าท้อค่ะทุกคนไปต่อนะคะรับรองว่ามันจะเจอแบบลุคที่เป็นลุค safe zone เป็นลุคกันตายของเราจริงๆ อ่ะ ใช้สีเดิมนะคะ ทาบริเวณตาล่างด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต่อมานะคะ ใช้หัวแปรงแบบแบนๆเหมือนเดิมจิกสีน้ำตาลอันนี้นะคะ เป็นน้ำตาลที่เข้มที่สุดใน palette เลย ทาไปช่วงบริเวณหางตาค่ะทุกคน แล้วก็ค่อยๆไล่ ให้มันแบบชิดโคนขนตาเราด้วยนะคะ ทาหางตา แล้วก็ค่อยๆไล่เข้ามาค่ะ ให้ตาเราดูมีความมีมิติมากขึ้นนะคะ สวยไหมล่ะ เสร็จแล้วก็ใช้หัวแปรงสะอาดๆค่ะ ค่อยๆเบลนให้เขาเข้ากันนะคะ งานตาก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วลูกหมีจะใช้เป็นตัว shimmer นะคะ ไม่ใช่ shimmer สี glitter นะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นเหมือน glitter shimmer ที่เป็นเนื้อละเอียดอะมันไม่ถึงขั้นเป็น glitter ที่เป็นเม็ดนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นถึงขั้นแบบ shimmer ที่แบบไม่แวววาวเลยนะ อันเนี้ยสีประมาณนี้ค่ะ ใช้กับมือก็ได้หรือจะใช้กับแปรงก็ได้ค่ะ ทาตั้งแต่กึ่งกลางตาจนถึงหัวตา ไล่เข้ามานะคะ เดี๋ยวลูกหมีใช้กับแปรงแล้วกันวันนี้ จะบอกว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะจ๊ะ ต่อมาใช้เป็นสีที่สว่างที่สุดอันนี้ค่ะ จะมีความเป็นแบบ glitter shimmer ตรงนี้นะคะ เลือกกับหัวแปรงปลายแบบเล็กๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ช่วงบริเวณหัวตานะคะ แต้มไปแบบนี้ แล้วก็ตวัดขึ้นมานิดนึงค่ะ เป็นการแบบให้หัวตามันดูเปิดขึ้นนะคะ นี่เห็นไหมคะ ตาก็จะดูสดใสมากกว่าข้างนี้เนาะ ทำข้างนี้ด้วย ใกล้จะเสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน อันนี้ลูกหมีจะใช้สีน้ำตาลสีเดิมสีนี้ที่เข้มที่สุดนะคะ กับหัวแปรงแบบปลายเล็กๆแบบนี้ เคาะแปรงนิดนึงค่ะ แล้วก็ทาไปช่วงชิดโคนขนตาล่างนะคะ ไล่มาจนถึงหัวตาเลย การทำแบบนี้จะช่วยทำให้ตาเราอะดูมีมิติมากขึ้นค่ะ ซึ่งช่วงหลังมาเนี้ยลูกหมีก็คือจะให้ความสำคัญกับตาล่างด้วยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเออพอแต่งตาล่างแบบให้มันแบบมีความดูมีมิติตามันก็ดูมีความกลมโตมากขึ้น แล้วก็ดูแบบถ่ายรูปสวยด้วยนะคะอ่ะไล่ขึ้นมาแบบนี้เลย ตามันก็จะเกิดการเชื่อมกันระหว่างตาบนกับตาล่างค่ะ แต่งตาแต่ปากเก่งสุดเลยนะ <laughs> คือตะคริวจะกินหน้าไหม อืม งานตาวันนี้ก็คือสวยมาก เป็นโทนที่แบบ เพื่อนสาว ใครชอบโทนประมาณนี้ นำไปแต่งตามกันนะคะ จอสระอึ ไม่โทงองูจึ้ง อ่ะ เริ่มสะกดถูกสะกดผิดแล้วจ้ะ โอเคค่ะ มันเช้าอะเนาะ โอเคเนาะ โอเคค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันนะคะ ที่ดัดขนตาของชูเหมือนเดิม ดัดไปเลยให้แบบเด้งดึงเด้งดึงไปเลยจ้ะ มาปัดมาสคาร่ากันนะคะ วันนี้จะใช้เป็นของจองแซมมนนะคะ Style Up Lash Mascara ค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์สุดๆนะจ๊ะ อันนี้เป็นสีดำนะคะทุกคน ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะแบบช่วยทำให้ขนตาเรางอนเด้งตลอดทั้งวัน แล้วก็แบบทำให้ขนตาเรายาวเรียงตัวสวยไม่เป็นก้อนนะจ๊ะ ค่อยๆปัดไปเลย ปึ้ง ติดทนดีมาก ลูกหมีจะบอกว่าคือแบบต้องล้างโดยใช้ตัวแบบ remover เท่านั้นนะคะถ้าแค่แบบ micellar water อะไรเงี้ยไม่ออกนะจ๊ะ บอกเลยน้องคือแบบอยู่นาน อยู่ยงคงกระพันกับเรานะจ๊ะ ต้องล้างแบบดีๆนะ แต่ว่าติดทนดีค่ะ ต่อมามางานแก้มกันก่อนค่ะทุกคน ซึ่งแก้มวันนี้นะคะ ช่วงนี้ลูกหมีชอบ blush on ของ แม็ก ตัวนี้มากค่ะ สี Blush Peach นะคะ Glow Play Cushiony Blush ค่ะ จะบอกว่าใช้จนสภาพข้างในแบบเยินมากๆแล้วนะคะ แต่ชอบมากจริงๆ เป็นสีที่แบบสวยมาก ใครชอบโทนประมาณเนี้ยคือแนะนำเลยนะคะ มีความติดชมพูตุ่นๆ แต่ว่าดูไม่ฉูดฉาดจนเกินไป โทนสุภาพได้ แล้วก็โทนแบบละมุนละมุนนัวๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ใช้กับแปรงของลูกหมีเหมือนเดิม ใช้ฝั่งที่เป็นฝั่งอันจิ๋วนะคะ แต้มไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ค่อยๆกดน้อง สวยไหม สีสวยมากนะคะ ค่อยใช้แปรงเกลี่ยเลย สีสวยมาก โอ้ my god วันนี้เราจะปัดมาตรงหน้าแก้มนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะลงไฮไลท์นิดนึงนะจ๊ะ วันนี้จะใช้เป็นไฮไลท์ที่ช่วงนี้ลูกหมีแบบอินเหมือนกันนะ รู้สึกว่าราคาดีแล้วก็เป็นแบรนด์ไทยด้วยนะคะ ทำดีทำถึงเหมือนกัน อันนี้จะเป็นของ Bit Wish Bane นะคะ ใช่ไหม ใช่ B W B นะคะ อันนี้คือ Blink in a Lush นะคะ เป็นไฮไลท์สีเบอร์ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวจะปาดไปตรงแก้มนิดนึงเลยค่ะ ปึ๊บ ปาดแบบนี้ คือเขาจะเป็นไฮไลท์ที่เหมาะกับใช้ใน everyday look ค่ะทุกคน คือจะได้แก้มที่ดูสุขภาพดี แต่ว่าไม่ได้ฉ่ำแบบฉ่ำเกินนะคะ คือมีความแบบแก้มดูน้ำกลิ้งที่จริงใจ แล้วก็แบบไม่หยาไม่หยือด้วยอะ่ะ คือดี ปัดคู่กับ blush on เมื่อกี้ได้เลย ได้แก้มที่ดูสวยมาก ท้ายสุดสุดท้ายของวันนี้งานลิปสติกกันค่ะ เมื่อกี้ลูกหมีแอบไปกรีดอายไลเนอร์มานิดนึงนะคะกรีดด้วยดินสอนะ แล้วก็เป็นเส้นตรงๆเลยจ้ะ วันนี้ลิปสติกนะคะ คือเราแต่งตาเป็นโทนแบบว่าเออมีความชมพูชมพูนิดนึงใช่ไหมคะ ปากเราก็จะเลือกเป็นโทนแบบว่าแดงๆแล้วกันเนาะ แดงๆอมชมพูจะได้เข้ากับสีตานะจ๊ะ มาอันนี้ก็จะเป็นลิปที่ลูกหมีแบบใช้บ่อยๆเหมือนกันนะคะ เรียกได้ว่าชอบทุกตัวเลยนะคะ เป็นแบบ combination ที่แบบจึ้งเอออันดับแรกนะคะ ลูกหมีจะใช้นี่ค่ะของ ทรี ซี อี นะคะ ตัวนี้ก็คือ Sai Ananda Burling Liquid Lip จากสี Nude Scene นะคะ เอามาทากลบขอบปากกันก่อนค่ะ อันนี้คือเนื้อดี มันจะมีความเป็นเนื้อ velvet นุ่มๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วย ทาเลยนี่ค่ะ จะออกแนวเป็นสีชมพูนูดๆ เนื้อนุ่มมากๆค่ะ ใช้มือเกลี่ยได้เลยนะคะ หรือว่าใครมีแปรงก็ใช้แปรงเกลี่ยก็ได้ เสร็จแล้วนะคะ ลูกหมีจะลงเป็น tint นะคะ อันนี้ของ Romance สี่ศูนย์หก Fix Fix นะจ๊ะ อันนี้คือ Juicy Lasting Tint ค่ะทุกคน สีอันนี้ก็สวยมากๆเหมือนกัน มันจะเป็นแดงเชอร์รี่ที่แบบสีสวยมากนะคะ ดูขับผิวมากๆ อันนี้จะแต้มไปด้านในเลยค่ะ ตัวนี้ทิ้ง stain ด้วยนะ <gasps> สวย โอ้ my god ค่อยๆแต้มเลยค่ะ สุดท้ายนี้เราจะตบด้วย lip oil หรือว่าลิปกลอสนะจ๊ะ วันนี้ใช้เป็น lip oil ของ Dior ค่ะทุกคน อันนี้สีเบอร์ ศูนย์หนึ่งสอง นะคะเอ่อ lip glow oil ค่ะ อันนี้คือแบบงานฉ่ำงานจึ้งของจริงนะคะ ทา top lip ก็คือจะแบบปากดูอวบอิ่ม แล้วก็ดูแบบฉ่ำมากจริงๆค่ะ แต้มไปได้เลย แล้วก็แบบเขาไม่ไหลด้วยนะ ตัวนี้ลูกหมีก็ชอบ แต้มกระจับปากบนกับข้างล่างอย่างนี้เลยค่ะ แค่นี้เท่านั้น จ๋วย ทาดามาแล้วนะคะทุกคนแอบไปเปลี่ยนชุดนิดนึงนะคะ ให้มันแบบว่าเออมีความหวานกรุบเข้ากับลุคในวันนี้หน่อยนะจ๊ะ ซึ่งลุคในวันนี้ก็จะได้โทนสีประมาณนี้เลยค่ะ งานตางานแก้มงานปากอืมลงตัวสุดๆนะคะ ใครชอบโทนประมาณนี้ก็ลองนำไปแต่งตามกันดูได้นะจ๊ะ ซึ่งลุคนี้ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะแบบแต่งตามกันได้ไม่ยากนั่นเองเนาะลองนำไปปรับใช้กับเครื่องสำอางของเพื่อนสาวกันดูนะจ๊ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนเดิมอีกแล้วที่ดูกันจนจบจนถึงตอนนี้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าอยากดูอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เรื่อยๆเลยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปแบบสวยๆหวานๆนะคะ บ๊ายบาย